มาก็กินน้ำซะก่อนตั่ว สิไปหยิบบักแงวซะก่อนจั่งใดมันก็ขี้แตกเท่านั้นตั่ว ผมบ่หวีขี้ตาบ่ล้าง บ่
เอาเดี๋ยวนั้นก็โคออกหรอก
อืม นุ่งเสื้อถูกสีขนาดเลยบ่ต้องแก้เด้อ นุ่งตลอดเวลาโลด ซักคราวเดียวตากแห้งก็ท่านุ่ง ผืนอื่นก็บ่ขึ้น
นุ่งเมียบ้านติ
บ่ขึ้นเลยเสื้อผ้าผืนนี้ขึ้นขนาดเลย
ก็ทำเก่าลูกเต่าเอ้ยป่านนี้แล้ว
บ่ส่ำเก่าดอกบ่ส่ำเก่าดอก มื้ออื่นตัดผมวันอาทิตย์
หยัง
ไปหาหัวปลาเขาบ่ทันได้มา
ผู้ใด
หม้องร้านหัวปลา
เอาเข้าไว้อยู่ในเซเว่นเซบอก
มันบ่ทันเปิดแหล้วก็พู้นแหล้ว บักสี่โมงพู้นแหล้วเขาจั่งสิเปิด มันบ่ได้กินง่ายล่ะ ไปเคี้ยวหมากก่อนติ
อ๋อ
ส้มตั่วบักแงวเนาะ เอ้า
ตาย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 สมเด็จมาสมโพธิสมโพธิเลยให้ก็บอกย่อมสมก็บอกย่อมเกินว่าบอกย่อมสมแล้วนี่มันยังคักกว่านี้เฮ้ยสมคักสมแน่เอ้าไม่ได้ล้างหน้าเลยไม่ล้างมือ
เดะเอากระดาษล้างเอา
แล้วก็
ทางหลัง ทางหลังหยับไปเอา ข้อยบ่ไปเอาให้ดอก ข้อยถ่ายรูป <laughs> ถ่ายคลิป ระวังตีนตีนแหน่
ไปแม่มใส่กันลูกนะ
<laughs> บ่ บ่เอาดอก เดี๋ยวมันสิดังโพด
ชุบไปยังเขาก็ว่าชุบไปขายของ
ไปหาปลา ไปหาหัวปลาเขา สองโมงเขาจั่งสิมา สิล้างหน้าด้วยกระดาษ พู้นเดะเดี๋ยวนี้ เว้ย หน้าบ่ล้างน้ำเดะ น้ำบ่ใส
คุณเมื่อนี่ก็สิเฮ็ดหยังได้ก็ใช้ได้ซ้ำนี่จ้ะ
ควรล้างหน้า ไปหุงข้าวก่อน ทันหุงข้าวอยู่